เมียไม่ใช่แม่ แต่คนที่ดูแลคุณแทนแม่ ก็คือเมีย วะซาน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ มื้อนี้ยายนางว่างัวจากช่องแซ่บนัวครัวอีสานกลับมา พบกับพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อ้าวมาเว้าเรื่องอาหารการกินกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายนางมี ลาบหมูมาฝากพ่อแม่พี่น้อง นะคะ ซึ่งกินกับข้าวเหนียวกับรสชาติแซ่บหลายนะและที่สำคัญก็คือบ่ลืมใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีผักสลัดผัก กาดนะคะแล้วก็ ผักกระเจี๊ยบแล้วก็แตงกวาเนาะค่ะแล้วก็ถั่วพูก็มีเนาะค่ะ แล้วก็ถั่วก็มีเนาะค่ะเนาะนะคะ มากินนำกันขออนุญาตเริ่มกินกันเลยเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆกินกับข้าวเหนียวลาบหมูนะคะเพิ่นก็ใส่หนังหมูมาให้นำเนาะค่ะแซ่บนะคะ กินกับข้าวเหนียวห่อนๆนำกันเนาะค่ะ โมมใส่ปาก ขอโทษเด้อคันบ่ ถ้าบ่สุภาพเนาะค่ะเนาะ ผักหลายหลายมื้อนี้พี่น้อง กะหล่ำก็มี รู้สึกว่ามันสิตักยากเอ้ยหยิบยากพี่น้องบ่ค่อย ติด เฮ็ดจั่งซี้ดีกว่าเนาะ หนังหมู มักมักเลยนะ กะหล่ำก็มีเด้พี่น้อง มีผักชีล้อมนำ มักกินมันออกหอมๆเนาะผักชีล้อม มันหยิบยากหยิบซ่า ตักใส่จั่งซี้ดีกว่าเนาะพี่น้อง ผักกระเจี๊ยบ ผักหลายหลายมื้อ ซื้อดวงไฟมาใหม่เป็นหยังจั่งเดี๋ยวสีฟ้าเดี๋ยวสีอันเนี้ย มันเป็นจั่งใด เบิ่ง ลองเพิ่ม บางเทื่อก็แจ่ม บางนี้ก็เป็นสีฟ้าเดี๋ยวก็แจ่ม มันเป็นหยัง ผักกระเจี๊ยบก็อ่อนๆ บ่ทันใจซดลาบ ถั่วก็มีพี่น้อง ผักหลายๆ มื้อนี้ ไฟเป็นหยัง เดี๋ยวเป็นสีฟ้า เดี๋ยวเป็น เดี๋ยวปัจจุบันบักพริกก็ห้อยเต็มอยู่ คือบ่กิน ปัจจุบันละ ตั้งแต่ลาบหมูกับเผ็ดแล้วพี่น้อง โอ้ยหนายไฟ ไฟเป็นอีหยังหนอ เดี๋ยวก็แจ้งเดี๋ยวก็มืดพี่น้อง อุปสรรคคือเยอะแท้ มันเป็นอีหยังกระดอกกระเดือ เก็บเป็นแต่หนังหมู <laughs> ลืมกินถั่วพู แซ่บคัก เผ็ดสะใจ เผ็ดจนบ่กล้ากินพริก ที่เป็นเม็ดๆเป็นหน่วยๆเนาะ มันเผ็ด เผ็ดถูกใจเลยพี่น้อง แซ่บๆนัวๆครัวอีสาน สำหรับคลิปนี้ ก็ มากินกับพ่อแม่พี่น้อง และก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะกินบ่เบิดดอกมันหลายๆนะคะ ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงนะคะ ครอบครัวสุขสันต์ ค่อยเว้าค่อยจา มีความสุขภายในครอบครัวของเฮาเนาะค่ะเนาะ อยู่เย็นเป็นสุข เฮ็ดงานเฮ็ดการก็ขอให้หายเหน็ดหายเหนื่อย ได้โบนัสได้หลาย ได้ค่าแรงเพิ่มขึ้นเนาะค่ะ เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย มีความสุขสู่ผู้สู่คน แล้วก็ยายนางก็ฝากช่องแซ่บนัวครัวอีสาน ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามยายนางมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ